ครับช่วงนี้นะครับกระผมหนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมเส้นทางลัดนะครับจากภูทับเบิกลงไปที่หมู่บ้านเหมืองแบ่งตำบลวังบานนะครับซึ่งเป็นทางลัดแล้วก็ใกล้นะครับก็คือระยะทางเพียงเก้ากิโลเมตรเองนะครับนะเปรียบเทียบจากทางที่ปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับห่างกัน เยอะเลยนะครับแต่ ไม่แนะนำให้ไปใช้นะครับเพราะว่าเส้นทางแคบแล้วก็ชันนะครับเอาไว้ให้รถท้องถิ่นเขาใช้กันดีกว่านะครับในวันนี้นะครับกระผมหนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยครับบางช่วงบางตอนของเส้นทาง ลัดนะครับลงไปที่บ้านเหมืองแบ่งนะครับที่หลายๆท่านสอบถามมา ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ตรงนี้แหละครับนะเส้นทางใหม่นะครับที่ จะลงไปที่บ้านเหมืองแบ่งนะครับ จากรีสอร์ทแถวแถวภูทับเบิกไปนะครับ ตรงนี้นะครับนะถ้ามาจาก ยอดภูทับเบิกนะครับถึงรีสอร์ทก็ จะเลี้ยวขวาลงไปบริเวณบ้านวิมานเมฆ นะครับเป็นเส้นทางใหม่นะครับที่จะต้องลง แต่ยังไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เดี๋ยวกระผมหนุ่มเสือลองลงไปนะครับ นี่ครับเส้นทางที่ลงมาก็ประมาณนี้นะครับ จะผ่านรีสอร์ทต่างๆลงมา ครับก็ลงผมลงมาเรื่อยๆนะครับผ่านรีสอร์ทมาแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือเห็นทะเลเมฆทะเลหมอก อย่างสวยเลยนะจอดถ่ายสักพักหนึ่งครับ ครับนี่ครับทะเลหมอกนะครับ กำลังไหลเข้าไปนะครับปกคลุมแถวแถว วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ทางฝั่งนี้ก็สวยเลยนะครับ หันมาทางยอดภูทับเบิกนะครับ หมอกกำลังไหลเข้ามา ไปต่อครับ โอ้นี่ต้นบัวหิมะนะครับนะ บัวหิมะจะเป็นต้นแบบนี้ครับ ข้างล่างจะมีหัวนะครับ นี่แหละครับให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับต้นบัวหิมะ เส้นทางลงไปที่เหมืองแบ่งนะครับเส้นทางใหม่ นะครับ วันนี้หนุ่มเสือมาทดลองเส้นทางใหม่นะครับไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็เลยให้ท่านผู้ชมได้ชม ต้นบัวหิมะครับ นี่เลยครับนี่ก็ เริ่มออกจาก รีสอร์ทผ่านรีสอร์ทผ่านไร่กะหล่ำมาแล้วนะครับ ก็ลงเขาแล้วนะครับเข้าป่าลงเขาแล้วไปต่อครับ ประมาณนี้เลยนะครับโค้งแล้วก็ลงด้วยครับ ครับก็ลงมาเรื่อยๆนะครับเริ่มขรุขระแล้วนะครับผิวถนนเริ่มหลุดละ นี่ครับผิวถนนก็เริ่มหลุดนะครับ ไม่ควรมาใช้นะครับ เหมาะสำหรับรถชาวบ้านนะครับที่จะมา แล้วก็ตรงนี้แคบเลยเห็นนะครับแคบๆเลยนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับแล้วบางช่วงก็เป็นลาดยางนะครับ บางช่วงก็ลาดยาง นี่ฮะโค้งลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้โค้งซ้ายเลยนะครับ แล้วก็เป็นป่านะครับเป็นป่าลงมาเรื่อยๆ เป็นเส้นทางเก่านะครับแล้วก็มาทำใหม่นะครับระหว่างบ้านเหมืองแบ่ง ขึ้นไปที่บ้านทับเบิกนะครับโอ้แถวแถวรีสอร์ทนะครับ ระยะทางเก้ากิโลเมตรนะครับ โอ้นี่โค้งหักศอกเลยนะครับ นั่นเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็ โค้งตัวเอสเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะมีรถขึ้นมาด้วยครับรถเครื่อง นะฮะ สนุกไหมครับ นะยังพอมีที่ราบนะครับประมาณสักสองร้อยเมตร นะตอนนี้ก็เจอทางลงอีกแล้วครับ เจอทางลงอีกครับใช้เกียร์ต่ำอีกแล้วนะครับ ผมมาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ลงด้วยเกียร์หนึ่งแล้วครับ นะครับก็โค้งลงมานะครับมีทางลาดไม่เท่าไหร่ นะครับ ก็แผนให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะช่วงขับรถนะครับก็รู้สึกว่า ใช้กล้องไม่สะดวกนะครับ ไปต่อเลยครับ นะยังดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ เส้นทางที่ลาดชันก็ค่อยๆหมดไป ก็ขอแนะนำนะครับไม่ควรมาใช้นะครับที่เป็นรถของนักท่องเที่ยวเป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรต่างๆนะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์อย่างเงี้ยครับนะที่ใช้ความไวแล้วก็ล้อ เนี่ยไม่ล้นๆเนี่ยนะครับนะเหมาะสำหรับลาดยาง ทั่วๆไปนะครับไม่เหมาะสำหรับมาใช้เส้นทางนี้นะครับ บางช่วงก็หลุดไปแล้วนะครับผิวถนนหลุดไปอันตรายนะครับ ยังลงอีกช่วงหนึ่งครับนะโค้งหักศอกเลยนะครับ ก็แป๊บเดียวครับแล้วก็ถึง ข้างล่างถึงหมู่บ้านเหมืองแบ่งนะครับ เป็นเส้นทาง คดเคี้ยวลงมานะครับ แต่ก็ไม่สวยเท่าเส้นปัจจุบันนะครับ ที่มี เอส ซี เอส ห้า แถวโน้นนะครับ นะนู้นจะสวยกว่าครับโล่งนะครับ มองเห็นทิวทัศน์ ตรงนี้มองไม่เห็นทิวทัศน์แล้วก็เส้นทางแคบนะครับ อันตรายนะครับไม่ไม่ควรมาใช้นะครับ เอาไว้ให้ชาวบ้านเขาใช้ก็แล้วกัน นะก็มาพ้นแล้วนะจากเส้นทางเขา ก็พบชาวบ้านนะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับก็มีสวนมะขาม อ่ะนี่แหละครับ นะก็น่าจะเป็นเหนือหมู่บ้านนะครับอีกนิดเดียวถึงหมู่บ้านครับ เอาแล้วครับนี่ก็ถึงหมู่บ้านจริงๆแล้วครับบ้านเหมืองแบ่งนะครับ แล้วก็ เป็นหมู่บ้านนะครับที่เส้นทางลัดขึ้นภูทับเบิก นะครับ ระยะทางเก้ากิโลเมตร นะครับเป็นเส้นใหม่นะครับเส้นที่ไม่ได้ใช้กันนะครับ ไม่ใช่เส้นปัจจุบันนะครับ ครับนี่ครับมาโผล่ที่สี่แยก วังบานนะครับ บริเวณที่มีป้อมตำรวจนะครับ ตรงไปก็คือหล่มเก่านะครับ เลี้ยวขวาก็ไปเซเว่นทางขึ้นภูทับเบิกปัจจุบันนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ติดไฟแดงแล้วครับ แต่หนุ่มเสือไม่ติดครับเข้าในตลาดเลย